สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะกำลังจะออกไปซื้อของนะคะยายแหม่มโทรมาจมพี่น้องอยู่ไกลไปไหนก็ยังโทรมาจม คุณนะ
เจ้าไปเนาะ
โพดอยู่ไกลไปไหนก็ยังโทรมาจม พี่ๆคนไหนที่ติดตามแบงค์นะคะอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้แม่แหม่มด้วยเด้อค่ะ คุณนะ อยู่ไกลไปไหนก็โทรมาจมคักเนาะ
โย่ว่า ใจบ่เหตุงานเหตุการณ์ให้เนาะ
อันคงสิเอาดีทางอันเรื่องขายเห็นเรื่องเฮ็ดงานบ่ได้ละมั้งคงสิได้เอาดีทางขายของนี่ล่ะ
ขายของก็ขายแหละ ตั้งใจขายแหละ ไม่ไม่ได้ ให้เบิร์ด แต่นอนเวียนเด้อ
กอบกอบบอกว่ากอบนะที่ไปซื้ออันสูตรอันนั้นสูตรคอสเพลย์นะ สูตรคอสเพลย์แบบสูตรคุณหมอพยาบาลนะนะมาใส่ไล่สดขายของให้อันแม่แม่เบิง กางเกงในตัวเดียวค่ะนะที่เขาจะใส่กางเกงในตัวเดียวนะ
เดี๋ยวเต็มขายของ
ก็สิซื้อซื้อมาใส่ไล่สดให้แม่แม่เบิง
ซุปเปอร์แมนเนี่ยเด้
ซื้อประแมนปิตนาวะ
ไอ้ไม่มุมมาเนี่ยไม่บอกไอ้มุมเอ็กนะ
เออ
ไปแหละเต้นชอบแหละ ให้ให้เนี่ยบอกคือเป็นจังหวัดนครนะแต่ก็ได้บอกให้อายกับบ้าน
คือ <laughs>
ไม่ตายเด้อบอกก่อนเด้อเขาบอกปากบอกว่าเขาตายเด้อ
อันนั้นเด้ออันนั้น เอฟ ซี จากต่างประเทศมักว่าซันเด้อ
เดี๋ยวก็ปากก็ตีเลยก็อมยิ้มอยู่เลย ยิ้มก็
<laughs> คู่คู่มือนี่คู่มือนี่เป็นคนแรกเด้อที่อ่านไล่นะ
ยิ้มแน่อ่านแน่ เออ แม่เอาบอกค้าค้ากล้องอันตัวเก่าตัวใหญ่นะที่เขาตั้งนะแม่จะแม่จะถอดเอาอันออกแล้วก็พับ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 ปักมาให้ ตัวก็ไปหอดพูดตัวก็ไปประกอบไปตัวเอาพลาสติกพัดไปมัดไปนะ
<laughs> เอาล่ะแม่ไม่สิซื้อเอาใหม่ดอกซะ <laughs>
โยกก็ดี เนาะ มีเงินซื้อก็เอานี่แหละเก่าแล้วตัวก็ไปพัดไปแล้ว
บ่แม่ง <coughs> แม่งสิซื้อตัวที่มันมีไฟ มีไฟส่องให้เห็นอันนี้นะเห็นเห็นของนะเวลาไลฟ์สดนะเห็นบ่ ของอ้ายนะที่ว่ามันตัวมันมีไฟนะ
อืม อันนี้ก็รอซื้อหาไม่บอกว่าจะพอได้นะหา
บ่มันมีไลไฟสปอตไลท์แล้วก็มีขากล้องมานำสร้างแบบนั้นก็ได้
แม่มีเงินซื้อบอกอะไรแพงแท้
เอ้า คนรวย โอ้ย
เบียงลุยนี่
ไม่ไพ่ก็ได้ดอกคู่มือนี่เนี่ยไม่ไพ่ตั้งจึกหรือบ่เห็นว่าไม่เซลฟี่สมัยตะกี้ฮะ
เออไฟไฟต้องเอาหลอดไฟมัดเอาน่ะเนี่ยเบียงหลอดไฟแข็งแจ้งนะเอาของไฟแจ้งนะ
เออเออไปแหละไปแหละจมหลายไปแหละ
นอนเว้น
อันนี้นะคะ แบงก์ก็จะไปซื้อของก่อนนะคะกับก๊อฟ ไปซื้อของมาไว้ทำบุญให้ ให้ในวันคล้ายวันเกิดของพี่ เอฟ ซี ใจดีนะคะพรุ่งนี้นะคะแล้วก็ ซื้อมาเตรียมไว้ให้แม่นุสลาด้วยนะคะแม่นุสลาจะทำบุญหาคุณพ่อนะคะยังไงก็ ฝากพี่ๆนะคะเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ ต้อง ใส่แมสนะคะ ลืมยัง <coughs> นะ <laughs> เดี๋ยวกำลังจะเดินทางไปตลาดกันนะคะ เดี๋ยวจะไปซื้อน้ำจิ้มมานำค่ะพี่ๆถามหาน้ำจิ้มเยอะมากเลยนะคะ ซื้อน้ำจิ้มน้ำละบะมือนี่นะ
อืมน้ำจิ้มก็ได้ซื้อแป้งนำ
เออ ซื้อลังหนึ่งมาแป้งนะ ซื้อแบบไหนเป็นลังเหรอแป้ง
มันก็ได้ ไปซื้อไก่คุมื้ออยู่สาม
จังเลยต้องไปซื้อไก่คู่มือ
สองสามมื้อแล้ว
อันนี้เมื่อวานนี้ก็ไปซื้อไก่นะคะวันนี้ก็ไปซื้อไก่นะคะเพราะว่าเราไม่มีตู้แช่เราก็เลยต้องทำอย่างนี้กันนะคะ นี่ละ รางวัลที่หนึ่งวันนี้ละ
อืม
เป็นของแบ่งกับกอบแน่นอนค่ะ เราสิได้ซื้อตู้แช่กัน <coughs> อันนี้ก็กำลังเดินทางค่ะเปลี่ยนกัน แน่ไดหมู่ไปซื้อของเจ้าของนอนนอนเสย พรุ่งนี้ก็มีพรุ่งนี้แบงก์ก็ขายปกตินะคะแล้วก็จะเอาไปถวายจะทำเป็นกล่องนะคะไปถวายพระนะคะจะทำจะทำดีหน่อยนะคะเพราะว่าอันนี้ทำบุญนะคะพี่พี่เขาให้ไปทำบุญนะคะแบงก์ก็อยากแบบ เป็นส่วนหนึ่งในการทำบุญเนาะเราก็จะตั้งใจทำให้
ไปวัดเด้อ
พี่นะคะ นี่ไงวัดใกล้ๆเฮานี่โพอย่างนี้โพพุ่ม พุ่มโพบะ
หม้องใดวะ
เอ้านี่ขี่ ขี่ไปนี่เห็นบ่ออกไปนี่ขี่ขี่นี่ขึ้นไปนี่ ขึ้นไปนี่ตรงไปสองสองเมตรนี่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 วัดนี่แม่นบ่วะ นี่
ชมพูนี่บ่
แมน ไอ้ ลุงเจ้าของหอบอกว่าอันนั้น หลวงพ่อใจดีไปเลยหลวงพ่อไม่ด่า <laughs> เดี๋ยวมาแต่ตลาดก็ค่อยแวะเข้าวัดก็ได้แวะไปถามว่ามีพระจักองค์สันจักโมงเขาสิได้มาถือ เพื่อเขาขายของแล้วจ้ะสินะเขาก็มาก่อนสิมาเอามามาถวายก่อน แล้วก็ค่าเหลือเขาก็เอาไปให้อยู่สาสุขที่เขาติดโควิดก็ได้เนาะแบบให้พวกที่เขาอันนี้ไงใกล้ๆนะที่ขับออกไปมองน้องกลางป่านิดนึงอ่ะ
สามสิบกล่องเหรอ หรือห้าสิบ
บอ อันมืออื่นนะมืออื่นนะยี่สิบกล่องมืออื่นของของพี่ที่เฮ็ดบุญวันเกิดวันจันทร์อีกอีก
ของเมนสลาบอกวันจันทร์
วันจันทร์ของแม่นุสลาอันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะที่ยังนึกถึงแบงค์นะคะที่จะแบบอยากทำบุญหรืออะไรนะคะขอบคุณนะคะที่แบบช่วยสนับสนุนและก็ได้บุญด้วยนะคะแบงค์ก็ได้บุญพี่ๆก็ได้บุญนะคะแล้วแบงค์ก็ยังยังได้เงินในต่อต่อทุนชีวิตเนาะได้ได้เงินทุนได้ได้ทุนด้วยนะคะต้องทำได้ขายของด้วยนะคะยังไงก็พี่ๆคนไหนที่อยากทำบุญหรือว่า อยากให้แบงค์เอาอะไรมาขายเพิ่มนะคะบอกได้นะคะเราจะค่อยๆขยับขยายกันไปเรื่อยๆนะคะแบงค์ก็เริ่มจากจุดเล็กๆนะคะก็โต๊ะอันเดียวถาดสองใบนะคะเราก็เริ่มจากจุดเล็กๆที่ตะเวนซื้อของกันนะคะอันนี้ก็พยายามทำให้เต็มที่นะคะเราก็จะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ช่วย support สั่งของอาหารทะเลอะไรก็ตามนะคะแบงค์ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณจากใจจริงๆของพวกเราเลยเนาะยังไงพวกเราก็ <coughs> ยินดีนะคะที่จะทำบุญให้ได้ทำบุญทำบุญให้แล้วก็ได้ส่งของอาหารที่ใหม่และสดให้นะคะพี่ๆที่อยู่ต่างประเทศในประเทศสั่งได้นะคะแบงก์ก็จะจะไปถามราคาว่าส่งต่างประเทศราคาเท่าไหร่นะคะยังไงนะคะเพื่อที่จะให้ไปถึงแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ
ส่ง FedEx อ้ายอันนั้นบ่
หึ
ไปส่ง FedEx อ้ายอันนั้นบ่ส่งอยู่ไส
บอบอส่งกับอ้ายนะมันแพงอ้ายอ้ายแล้วเป็นขาย่อยต้องหาแฟตขาใหญ่
ไปส่งอยู่ไสแถวบางแสนบ่ล่ะ
หึอืมสิไปส่งทางนั้นแหละเพราะว่า
ส่งแถวนั้นบ่ อืม
แฟตขาใหญ่
เลิกงานเขากะดึกนี่
มาเป็นรถทัวร์เลย
ซาวขอบคุณ
<coughs> ถึงเราจะไม่ได้งานแต่เราก็ยังได้ขายของกันนะคะยังไงก็ขอบคุณนะคะแต่ถ้ามีใครคนนึงได้งานนะคะเราก็เลือกที่จะทำงานหนึ่งคนอาจจะทำงานหนึ่งคนเหมือนที่เราพูดกันนะคะอาจจะทำงานหนึ่งคนแล้วก็ขายของหนึ่งคนนะคะยังไงเราก็ไม่อยากทิ้งนะคะเพราะว่าเรากำลังได้ขายของกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ไปบ๊ายบาย
ครับสวัสดีครับ